ลินินนะคะ ตอนนี้มีหลายสีเลยนะคะ ที่มาพร้อมส่ง แล้วก็มีถึงไซส์ 48 50 ด้วยนะคะ ราคานะคะ 850 นะคะ ถ้าไซส์ใหญ่ 48 50 ราคา 900 บาทนะคะ โอนได้นะคะ เก็บปลายทางได้ ปลายทางจะมีค่าบริการเพิ่มตัวละ 50 บาท โอนส่งฟรีนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นสีเหลืองทองค่ะ ปักลายนะคะ ก็จะปักด้วยสีเหลืองทองหมดเลยนะ ตัวนี้มีถึงไซส์ 50 ค่ะ แล้วก็สีถัดไปค่ะ เป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ สีนี้ค่อนข้างมีความสดใสมากเลยนะ ตัวนี้นะคะ ใส่สวยด้วยนะคะ ตัวนี้สีใหม่ล่าสุดเลย สีฟ้าอมเทาค่ะ สีคลาสสิกที่มากี่ครั้งก็ยังขายดีนะ ตัวนี้คือสีฟ้าอมเทาค่ะ สีครีมไข่ไก่นะคะครีมไข่ไก่นะตัวนี้นะคะ เป็นออกสีครีมเหลืองนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นโทนสีครีมนะคะ เป็นโทนสีครีมนะคะ ปักลายดอกไม้สีทองนะคะ สวยมาก แล้วก็สีชมพูโอรสค่ะ ชมพูโอรสนะคะ ก็จะปักลายเต็มแบบนี้เลยนะ แล้วก็สีขาวค่ะ ขาวจะเป็นปักลายกุหลาบสีขาวนะคะ ใครชอบรุ่นนี้นะคะ โทรสั่งซื้อกับดาได้เลยนะคะ แล้วก็ดาขึ้นรหัสไว้ด้านบนแล้วนะคะ สามารถที่จะโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ แจ้งชื่อที่อยู่หรือแอดไลน์มาที่เบอร์ 0859899615 ได้เลยนะคะ